สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mini-K station นะคะ วันนี้นะคะมินก็จะมาแชร์ประสบการณ์ในการป้อนยาลูกนะคะ ซึ่งลูกของมินเนี่ยน้องยูคาริเนี่ยกินยายากมากๆ ยากแบบ โอ้โหไม่รู้จะทำยังไงดีเลยค่ะ คือแบบ เวลาใช้ซิลิงเข้าไปอย่างเงี้ย คือเขาก็บ้วนออกแล้วเสร็จบางครั้งนะเขาก็หลังกินคือเขาก็อ้วกออกอีกอย่างเงี้ยค่ะ คือกินยากมากแล้วก็แบบไม่รู้จะหลอกล่อยังไงให้กินยาเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้ก็จะมาแชร์ วิธีแล้วก็ประสบการณ์ของมินให้เพื่อนๆฟังนะคะ ก็คือเทคนิคที่หลายๆคนก็เคย รู้มาเนี่ยมินก็ลองเข้าไปหาเทคนิคของคนอื่นๆอ่ะ เข้ามาลองทำตามดูบ้างแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบลองผสมน้ำหวานนะ ผสมเฮลบูบอยอย่างเงี้ย ก็คือไม่กิน คือแค่จะจิตไปก็ไม่เอาก็บ้วนบ้วนบ้วนตลอด มินก็เลยไหนลองเอาน้ำผลไม้เปล่าๆหรือน้ำเฮลบูบอยเปล่าๆ ก็ไม่กินเหมือนลูกมินเป็นคนที่ไม่กินน้ำหวานหรือเปล่า อันนี้มินก็ไม่แน่ใจ คือเป็นน้ำเฮลบูบอยก็ยังไม่กิน อ่ะ นั้นต่อไปมินก็ลองเป็น item เป็นแบบ ไปซื้อมาในอินเทอร์เน็ตอะที่เป็นแบบ จุก จุกจุกเหมือนให้ดูดดูใช่ไหมคะ ดูดดูแล้วก็แบบดูดหยุดยาแล้วก็พ่นไป อันนี้ก็คือก็ไม่ค่อยได้ผลเหมือนกันอะก็เหมือนแบบ ยังไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่อะค่ะ แล้วก็มีแบบ อีก item หนึ่งก็จะเป็นเหมือนเป็นช้อนป้อนยาใช่ไหมคะ จะเป็นประมาณนี้เนี่ย เราอ่ะก็ใส่ยาลงมาอ่ะใส่ยาเทมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราก็ใส่ขนมมาที่ช้อนแล้วก็เอียงเอียงช้อนไว้ก่อน แล้วก็อ่ะให้ลูกมาเนี่ยมากินขนมเร็วพอให้ลูกกินขนมปุ๊บเราก็เอียงให้ยามันไหลมาผสมกับขนมจะได้กินไปด้วย ซึ่งมินก็จะใช้เป็นขนมเหมือนแบบเยลลี่อะไรแบบนี้นะคะ คือ ก็กินได้ประมาณวันหนึ่งอะ คือยอมกินพอวันที่สองมันรู้ว่าแบบมันรสชาติมันแปลกๆอะไรเงี้ยครั้งที่สองก็ไม่กินก็คือแบบ เดินตามป้อนแทบตายก็ไม่กินนะคะ ก็เลยสรุปเลยมินก็เลยได้มาเป็นไซลิงอันนี้ค่ะ เป็นไซลิงป้อนยาที่สรุป ก็มาเป็นไซลิงตัวนี้เนาะ คือไซลิงตัวนี้ มันจะต่างจากไซลิงป้อนยาปกติก็คือตรงหัวมันจะยาวกว่าเห็นไหมคะ ตรงหัวไซลิงมันจะยาวกว่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือการที่มันมีตรงปลายเนี้ยยาวขึ้นนะคะทำให้มัน สามารถส่งยาไปถึงตรงโคนลิ้นได้ง่ายขึ้นค่ะทำให้รสชาติขมอ่ะมันไม่ค่อยได้รับรสเพราะว่ามันอยู่ตรงโคนลิ้นแล้วก็จะได้กลืนไปเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนอีกอันนึงที่มินรู้สึกว่ามันโอเคก็คือเหมือนบางทีอ่ะคือลูกอ่ะจะกัดไอตัวหลอดตรงเนี้ยไว้ทำให้เขาอ่ะไม่สามารถที่ใช้ฟันกรามกัดอะค่ะทำให้เขาไม่สามารถที่จะหุบปากได้แล้วถ้าเขาหุบได้อะเขาจะบ้วนออกอันเนี้ยเหมือนมันก็เอามินก็เอาคาทิ้งไว้ตรงฟันกรามเขาเลยเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ค่อยๆฉีดไปเพื่อที่จะไม่สามารถปิดปากได้ไม่งั้นถ้าเขาปิดปากปุ๊บเขาก็จะบ้วนยาออกอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นเทคนิคของมินนะคะ อย่างแรกนะคะมินก็จะห่อตัวลูกไว้ก่อนแล้วก็ให้คุณตาช่วยจับด้วยอีกแรงนึงค่ะแล้วก็จะค่อยๆเอาใส่ดูดยาแล้วก็ค่อยๆเอาสลิงนะคะเข้าไปที่กระพุ้งแก้มแล้วก็เอาพยายามแบบให้ลึกพอประมาณที่ลูกจะไม่สำลักหรือแบบไม่ลึกเกินไปจนไม่แทงคอค่ะแต่ให้ลึกไปถึงตรงช่วงโคนลิ้นของลูกอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คาไซลิงทิ้งไว้เลยแล้วก็ค่อยๆกดกดกด กดยาทีละนิดให้เขากลืนก่อนแล้วก็ค่อยๆกดต่อทีละนิดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคือไม่โดยไม่ดึงไซลิงออกนะคะเพราะว่าถ้าดึงไซลิงออกปุ๊บอะเขาจะปิดปากได้เขาก็จะบ้วนยาออกทันทีค่ะคือมินก็อะคาไซลิคาไว้เลย แล้วก็โอเคคือเขาก็จะกลืนถึงแม้ว่าจะมีบ้วนได้บ้างแต่มันก็บ้วนได้น้อยก็คือแบบสามารถกลืนยาลงไปได้เยอะค่ะมินก็ขอแนะนำนะคะอันนี้สามารถหาซื้อได้ตาม Shopee เลยเนาะมินก็ซื้อจาก Shopee นี่แหละที่แบบมีก้านตรงเนี้ยยาวๆเนี่ยช่วยได้เยอะเลยค่ะไอตัวก้านสั้นมินก็เอาไว้ให้กินน้ำค่ะ เดี๋ยวมินก็จะมี คลิปที่มินลองป้อนยาลูกให้ทุกคนดูนะคะซึ่งมินก็ไม่รู้หรอกว่ามันแบบดีที่สุดหรือเปล่าหรือยังไงแต่ว่าก็เอามาแชร์เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ของมินเนาะที่ในการป้อนลูกจนกว่าจะหาวิธีที่มันเหมาะกับลูกของเราได้อย่างเงี้ยค่ะ น้ำ อ่ะมา ถ้าเป็นน้ำกินเองได้ ถ้าเป็นยากินเองไม่ได้ ถ้าเป็นยาปุ๊บทิ้งปั๊บ ค่ะ แล้วก็ลูกของมินนะคะ น้องยูคาริอะค่ะ จะชอบอ้วกหลังจากทานยาค่ะ คือเขาอะเวลาทานยาไปแล้วเขาจะรู้สึกว่ามันมีอะไรเข้ามา เขาจะต้องขย้อนมันออก คือเขาจะพยายามเค้นแบบเค้นให้ออกมาให้ได้อย่างเงี้ยค่ะสำหรับเทคนิคที่มินใช้ก็คือพยายามป้อนตอนเขาแบบท้องว่างๆ หรือแบบ ไม่ค่อยมีอะไร อยู่ในท้องเขาทำให้เขาขย้อนอะไรออกมาไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือถ้าเป็นยาก่อนอาหารมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นยาหลังอาหารมินก็จะพยายามแบบ ให้หลังอาหารประมาณ1ชั่วโมงอะค่ะ ไม่งั้นเขาจะขย้อนเอาอาหารที่กินเข้าไปออกมาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเขาก็เป็นเด็กกินข้าวยากอยู่แล้ว ซึ่งมินก็รู้สึกแบบถ้ากินยาแล้วต้องอ้วกเอาข้าวออกมาอีก มินก็ จะป้อนไปก็รู้สึกเสียดายข้าวอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย ให้หลังอาหาร1ชั่วโมงก็ช่วยได้อยู่นะคะ หลังจากที่มินลอง ให้ยาหลังอาหารแบบเว้นจากมื้ออาหารประมาณ1ชั่วโมงอะค่ะ เขาก็จะไม่ค่อยขย้อนออกมาเท่าไหร่ เหมือนแบบอาจจะพยายามขย้อนแต่มันไม่ค่อยออกมา คือจะไม่ค่อยอ้วกหลังจาก การให้ยาค่ะ แล้วก็ ถ้าให้พร้อมใกล้ๆกับมื้อนมเนี้ย ก็จะอ้วกง่ายกว่าด้วยค่ะ ก็พยายามว่าถ้าจะต้องให้ยามินก็จะพยายามแบบนมนี่แบบไม่ค่อย ให้กินเท่าไหร่เลยค่ะ เพราะว่า นมมันเหมือนมันขย้อนง่ายมั้งคะแบบ ก็เลยจะไม่ค่อยให้ทานนม ถ้าเรารู้ว่าเราจะต้องถึงเวลาป้อนยาค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคลิปของตอนที่มินป้อนยาแล้วก็ดึงไซริงออก แล้วก็เข้ากลับไปป้อนใหม่อย่างเงี้ยค่ะ น้องเขาจะค่อนข้างบ้วนยาออกมาเยอะมากมากกว่าค่ะ ก็เลยคิดว่า การที่คาไซริงไว้เลยแล้วค่อยๆฉีดแล้วค่อยๆฉีดเนี่ย ค่อยๆฉีดเข้าไปอันเนี้ยคือได้มากกว่า คือได้ประโยชน์มากกว่า ไม่ค่อยบ้วนยาแล้วก็ได้น้องได้กินยาได้ดีกว่าค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็เป็นการแชร์ประสบการณ์ของตัวมินเองนะคะ กับลูกของมินเนาะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ แล้วก็เด็กแต่ละคนก็มีเทคนิคการกินยาไม่เหมือนกัน มินก็หวังว่าคลิปนี้อาจจะเป็นตัวช่วยในการที่คุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกที่กินยายาก อาจจะทำให้น้องเขากินยาได้ง่ายขึ้นนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย